วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของขนมไทย ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณหารับประทานยากวันนี้ นักเรียนรู้จักบัวลอยใช่ไหมลูกรู้จักไหมคะ รู้จักบัวลอยไหม แต่วันนี้เป็นบัวลอยที่ไม่ใช่บัวลอยไทย เป็นบัวลอยยวนหรือบัวลอยมอญนะแล้ววันนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้ ปฏิบัติการทำบัวลอยยวนหรือบัวลอยมอญตรงนี้ โดยการเริ่มต้นก็คือการนวดแป้ง ปกติแล้วการนวดแป้งนี้จะใช้น้ำปกติซึ่งเป็นน้ำอุ่นแต่สำหรับบัวลอยยวนนี้เราจะใช้น้ำซึ่งเป็นน้ำกะทิหรือหัวกะทิสดนวดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขวัญ แนทแล้วก็ฝ้ายนวดคนละ1 1 1 1ส่วนเนี่ยนะเพราะว่าแต่ละส่วนนั้นจะเป็นสีแยกกัน วันนี้เราจะทำบัวลอยยวนออกเป็น3สีลูก3สีคือสีเหลืองสีเขียวแล้วก็ สีแดงเพื่อให้ออกเป็นชมพูเข้มๆนั่นหมายถึงเวลาเราเอาไปลวกไปต้มแล้วมันก็จะออกมาสวยงามน่ารับประทานเอาเราจะเริ่มกันในการนวดแป้งนะลูกเอาครูจะเริ่มใส่กะทิให้ขวัญก่อน นะขวัญก็เริ่มนวดไป นะหนูก็เริ่มนวดแป้งไปเลยลูกเคล้าเคล้าเคล้าให้กะทิเข้ากับแป้งไปเลยลูกนะ เคล้าเบาๆไปเรื่อยๆส่วนของแนทก็เหมือนกันลูกเดี๋ยวจะใส่สีที่หลัง แนทก็เริ่มนวดไป เริ่มเคล้าแป้งให้เข้ากับกะทิไปลูกเคล้าเคล้าไปเคล้าแล้วก็บีบแป้งให้ร่วนไปด้วยลูกบีบแป้งให้ร่วนไปด้วยเลย บีบแรงๆค่อนข้างแรงหน่อยลูกคุยจากก้นกระมังขึ้นมานะลูกนะของฝ้ายเหมือนกันลูก ฝ้ายก็เริ่มเลยลูกเริ่ม เคล้าแป้งให้เข้ากับกะทิแล้วก็นวดบี้ลงไป ลูกนะ หนูเถิบกระมังมาทางนี้ มันจะมีความหนืดแล้วก็ความร่วนแล้วใช่ไหมแนทถูกไหม นวดหนูก็นวดไปเรื่อยๆ ฝ้ายขยำแรงๆกว่านี้ลูกขยำแรงนี้แล้วก็บีบนวดไปเรื่อยๆลูก ให้เนื้อแป้งเข้ากับกะทิ นะพอ ของขวัญต้องนวดให้เศษแป้งที่อยู่รอบๆนี้มารวมกันให้หมดให้ได้ลูกให้เนื้อแป้งเนียนให้ได้การที่แป้งจะได้ที่แล้วนั่นคือแป้งต้องล่อนจากชามที่นวดทั้งหมดแล้วก็ไม่ติดมือเรานะลูกนะ ฝ้ายต้องคุ้ยแป้งก้นกระมังขึ้นมาลูกคุ้ยแป้งก้นขึ้นมาจาก ข้างล่างขึ้นมาหาข้างบนแล้วก็ให้แป้งไปผสมอยู่ด้วยกันให้เป็นก้อนเดียวกันลูก ทีนี้ครูจะเริ่มใส่สีให้กับขวัญคือสีเหลืองนะลูกนะ ทีนี้ ขวัญนวดให้แป้งเข้ากับสีให้เนียนลูกนวดไป แล้วครูจะใส่สีเขียวให้กับแนทนะลูกนะ ฝ้ายบีบค่อนข้างแรงกว่านี้ลูกบีบกำบีบเลยลูก กำบีบให้เนียนแล้วก็เอาแป้งข้างล่างขึ้นมาให้หมด แนทนวดให้เป็น ให้เนื้อเนียน แล้วก็ใช้อุ้งมือบี้ลงไปด้วยนวดไปใช่ลูกถูกขวัญทำถูกแล้ว แล้วก็เอาชายแป้งขึ้นมาให้หมดเศษแป้งเอาขึ้นมาให้หมดลูกบีบให้แรง อ้าวแล้วครูจะใส่สีแดงนี้ให้กับ ฝ้ายนะลูกนะ ทีนี้หนูนวดให้เข้ากันกับสี ทีนี้บีบแรงกว่าเดิมลูกฝ้ายบีบแรงกว่าเดิมเพราะว่าสีก้อนจากกระมัง ของขวัญ เพิ่มแป้งขวัญเพิ่มกะทิอีกนิดนึงลูก เห็นไหมเนื้อแป้งกับสียังไม่เนียนนะลูกขวัญนะหนูต้องนวดให้เนียน ดูคุณครูสิ หนูอาจจะแรงน้อยเกินไป ลูกนี่ ของแนทเขาเริ่มเนียนแล้วนะ ของฝ้ายเริ่มเนียนทำไมของขวัญไม่เนียน เกิดอะไรขึ้นขวัญ เนี่ยลูกแนทแตะแป้งอย่างนี้นะลูกนะ อันนี้เริ่มแล้วลูก ครับขณะที่เรานวดแป้งอยู่ระหว่างที่เรานวดแป้งนั้นเราก็จะมากวนไส้ ซึ่งเป็นไส้ของบัวลอยญวนนะครับเป็นบัวลอยตั้งแต่โบราณนี้ซึ่งเป็นบัวลอยที่มีไส้ ส่วนประกอบของไส้นั้นก็ จะประกอบด้วยถั่วเขียวผ่าซีกหรือถ้าเป็นโบราณเลยเนี่ยก็จะเรียกว่าถั่วทอง เราจะเอาถั่วเขียวผ่าซีกนั้นมาแช่น้ำไว้1 คืนเพื่อให้ถั่วนั้นนิ่มหลังจากนั้นเราก็จะเอาใส่ลังซึ้งนึ่งจนสุกแล้วก็ใส่เครื่องปั่น ปั่นด้วยน้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็มากวนในลักษณะที่เห็นนี้กวนจน กวนจนสามารถที่จะ ปั้นก้อนได้หรือเรียกว่าล่อนจากกระทะก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จของการกวนไส้ขนม บัวลอยยวนนะครับลักษณะนี้ถือว่าไส้ใช้ได้แล้วนะครับสามารถที่จะปั้นได้แล้วอ่ะหนูอุ้มหนู กวนต่อไป ให้มันเนียนแล้วก็กดกดกดพายลงไปให้แน่นๆให้แป้งมันเนียนลูก แล้วก็ตะล่อมแป้งเข้าด้วยกัน นะนี่คือส่วนผสมที่เป็นไส้ของบัวลอยยวนนะครับ ครับหลังจากที่เรา นวดแป้งเสร็จแล้วนะครับได้แป้ง3สีที่สวยงามแล้วคือสีเหลืองสีเขียวและสีชมพูแล้วนะครับ ไส้ก็กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มปั้นทั้งไส้แล้วก็ปั้นทั้งแป้งเพราะว่าบัวลอยยวนนี้จะทำงานถึง3ครั้งคือการปั้นไส้2ส่วนแล้วก็การปั้นแป้งหุ้มแล้วจากนั้นเราถึงจะเอาเม็ดบัวลอยนั้นลงไปต้มนะครับส่วนแป้งที่เราจะใช้โรยกับถาดนี้ จริงๆแล้วก็คือแป้งมันแต่ว่าศัพท์ที่ใช้เรียกเราจะเรียกว่าแป้งนวลแป้งนวลนี้คุณสมบัติของแป้งนวลก็คือ ไม่ให้เม็ดบัวลอยนั้นติดกันนะครับไม่ให้เม็ดบัวลอยติดกันแล้วเวลาลงไปต้มในน้ำแล้วจะทำให้เม็ดบัวลอยนั้นมีความมันวาวนะครับเราจะเริ่มปั้นไส้ก่อน หนูกันแป้งไว้แถบหนึ่งนะลูกนะเนี่ยกันแป้งไว้แถบหนึ่งเพื่อเป็นแป้งนวลตรงนี้ แล้วหนูก็เริ่มปั้นไส้ นะ ปั้นไส้ให้เป็นลูกกลม ลักษณะนี้นะลูกนะเวลาหนูปั้นไส้เนี่ยหนูต้อง บี้ไส้ให้มันเนียนก่อนนะลูกนะคือบี้ไส้เนี่ยให้มันเนียนเนียนแล้วเสร็จแล้วก็คลึงให้กลม นะลูกคลึงให้กลม บัวลอยยวนนี้จะมีขนาดลูกจะค่อนข้างโตนะลูกนะนี่อันนี้ถือว่ายังใช้ไม่ได้เพราะว่าไส้มันแตกถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นเราจะต้องนวดให้แป้งให้ตัวไส้นี้มันเนียนก่อนแล้วถึงจะคลึงเพื่อให้ มันกลมเนียนนะลูกนะ พี่แน่นลองปั้น เข้ามา ได้ นี่จะเป็น ตัวไส้มันนะลูกนะหนูก็จะปั้นออกมาลักษณะนี้ นะลูก นะคลึงเบาๆเหมือนที่ครูสอนให้ คลึงขนมฟักทองไปแล้วนะอันนี้ก็คลึงเบาๆให้มันเป็นลูกกลมๆตามนี้ ก่อนที่จะนวดตอนที่จะปั้นเนี่ยหนูนวดแป้งไปก่อนนวดไส้ไปก่อนลูกนวดเพื่อให้เนื้อไส้มันเนียน แล้วเราถึงจะมาปั้นกลมได้ไม่งั้นมันก็จะแตกออกจากกันนะลูกนะ หนูเริ่มทำได้เลยลูกมา แป้งหนูเริ่มแข็งแล้วลูก
เราปั้นไส้ปั๊บต่อไปแล้วเราก็จะ
จะปั้นตัวแป้งที่หุ้มไส้ครับใช่ เมื่อปั้นไส้เสร็จเราก็จะมาเตรียมแป้งที่จะ ใช้หุ้มไส้นะครับใช้เตรียมแป้งที่ใช้หุ้มไส้คือแป้งสามสีแนทเปิดสิลูกสามสีที่เราใช้เตรียมไว้นะครับ เราต้องใช้ ฝาหรือภาชนะปิดแป้งนะครับเพื่อไม่ให้แป้งนั้นมันแข็งตัวถ้าแข็งตัวแล้วเราจะปั้นยากนะครับนี่เราจะทำแป้งเพื่อจะหุ้มไส้นะครับเพื่อจะหุ้มไส้เราก็จะเอาไส้มาใส่ในแป้งนี้นะครับแล้วก็จะหุ้มแป้งเข้าด้วยกัน นะครับถ้ามันมากเกินไปเราก็เด็ดออกนะครับถ้ามากเกินไปก็เด็ดออกจะดูว่าแป้งหนาเกินไป นะครับ หลังจากหุ้มไส้แล้ว นะครับดูว่าถ้าแป้งมันหนาเกินไปเนี่ยเราจะดึงออกนะครับ พอแป้งหุ้มไส้เสร็จเราก็คลึงให้มันเนียนนะครับพอคลึงให้เนียนเสร็จก็ใช้คลึงให้กลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนทต้องพยายามหมั่นปิดแป้งไว้ลูกแป้งมันจะได้ไม่แข็งลูก ถ้าแป้งมันมากเกินไปหนูดึงออกนะลูกแนทนะ มันจะดูว่าแป้งหนาเกิน แต่ว่าถ้าบางเกินเวลาเราลงไปต้มแล้วแป้งมันก็จะแตกลูก ต้องดูให้พอดี ครับหลังจากที่เราเตรียมแป้ง บัวลอยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมไส้บัวลอยแล้วแล้วก็เตรียมการปั้นเพื่อจะเอาบัวลอยนั้นไปต้มแล้วนะครับเราก็จะเตรียมน้ำกะทิซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักนะครับน้ำกะทินี้ก็สุดแล้วแต่ว่า จะใช้เป็นกะทิคั้นเองหรือกะทิคั้นที่ซื้อจากตลาดหรือเป็นกะทิกล่องในโลกปัจจุบันนี้ก็จะสะดวกขึ้นนะครับกะทิวันนี้เราจะใช้1กล่องครึ่งก็คือ 1,500 กรัมนะครับในส่วนผสมของน้ำกะทินี้ก็จะมี เกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายขาว น้ำกะทินี้ก็เหมือนน้ำกะทิของบัวลอยทั่วไปนะครับแต่ว่าเราจะใช้ ราดลงไปทีหลังนะครับหลังจากที่เราต้มเม็ดบัวลอยแล้วเนี่ยแล้วกะทิของเราก็ได้ที่แล้วการกวนกะทิเราต้องคนไว้ตลอดนะครับในการคนกะทินั้นต้องคนไปทางเดียวนะครับตามโบราณตามขนมโบราณที่สอนไว้คือการคนขนมไทยต้องคนไปทางเดียวเนื่องจากว่าไม่ให้เยื่อใยในขนมนั้นมันขาดแล้วก็ขนมก็จะสวยงามนะครับการคนกะทิก็เช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ก็ เป็นการเตรียมกะทิเพื่อจะใช้ราดใน บัวลอยนะครับ ครับสำหรับรสชาติของน้ำกะทินี้นะครับก็ต้องมีความหวานอ่อนๆหรือโบราณจะเรียกว่าหวานแบบละมุนละมุนนะครับแล้วในความหวานละมุนนี้เราจะมีความเค็มของเกลือป่นนั้นตามลงไป ลักษณะของเกลือป่นที่ใช้นั้นขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าพยายามอย่าใช้เกลือไอโอดีนเนื่องจากว่าเกลือไอโอดีนนี้จะมีความเค็มมาก แล้วเมื่อใส่ลงไปในอาหารชนิดใดไม่ว่าจะเป็นคาวหรือหวานก็จะกำหนดรสชาติยาก ให้ใช้เกลือทะเลปกตินะครับที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปถุงสีฟ้าสีแดงทั่วไปนะครับก็จะกำหนดรสชาติง่าย ครับหลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบสองส่วนนั่นคือไส้แล้วก็แป้งแล้วก็ปั้นเสร็จแล้วเป็นลูกที่สวยงามแล้วนะครับเป็น3สีที่เราเตรียมไว้คือสีเหลือง สีชมพูแล้วก็สีเขียวเรียบร้อยแล้วแล้วก็คลุกแป้งนวลแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันกับน้ำกะทินี้ก็เพื่อที่เราจะเอาลูกบัวลอยที่เราต้มแล้วนั้นใส่ลงไปในน้ำกะทิเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการต้มเม็ดบัวลอยนี้ก็จะใช้เวลาต้มโดยประมาณ 20 นาทีไฟที่ใช้นั้นก็จะใช้ ไฟแรงโทษทีนะครับไฟกลางค่อนไปทางแรง นะครับในการต้มนี้ก็ต้มจนกว่าเม็ดบัวลอยจะลอยขึ้นมาหรือประมาณ 20 นาทีเราจะเริ่มต้มเม็ดบัวลอยนะครับ มีบางท่านสงสัยว่าแล้วแป้งนวลที่ติดลูกบัวลอยนั้นจะหลุดออกไปไหมระหว่างที่ต้มนะครับแป้งนวลนั้นคือแป้งมันก็จะหลุดออกไปเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เม็ดบัวลอยนั้นมีความแวววาวแล้วก็มีความนิ่มนวลเหนียวหนึบนะครับ เวลาหยิบบัวลอยลงในหม้อต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำจะกระเด็นขึ้นมาโดนมือเราก็ใช้ตะกร้อหรือใช้กระชอนรองไว้ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เรา ต้มเม็ดบัวลอยมาโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับไฟที่ใช้ต้มนั้นก็เป็นไฟกลางค่อนไปทางแรง หรือจนกว่าเม็ดบัวลอยจะลอยลักษณะที่เห็นนี้นะครับ พอเมื่อลอยเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะช้อนเม็ดบัวลอยนี้ขึ้นแล้วก็เอาลงในน้ำเย็นการเอาลงในน้ำเย็นหรือน้ำในอุณหภูมิปกตินี้เพื่อเป็นการหยุดความร้อนไม่ให้สุกเกินไปกว่านี้นะครับ เราก็จะเอาขึ้นจากน้ำร้อนแล้วก็เอาลงในน้ำธรรมดาเลยหรือน้ำเย็น แต่ไม่ใช่น้ำเย็นจัดนะครับเป็นน้ำเย็นในอุณหภูมิธรรมดาก็ได้หรือ น้ำที่ค่อนข้างเย็นก็ได้นะครับ กะทิทันทีเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการเพิ่มความหอมให้น้ำกะทิแล้วก็เป็นสูตรของความอร่อยในขนมไทยโบราณนั่นคือการโรยด้วยงา นะครับการโรยด้วยงาก็จะทำให้น้ำกะทิหรือขนมของเรานั้นมีความหอม แล้วก็มีความละมุนขึ้น ขนมไทยโบราณที่ใส่งาคั่วก็อย่างเช่น ขนมข้องแคลงน้ำกะทิสดหรือบัวลอยมะพร้าวอ่อนก็จะโรยด้วยงาด้วยนะครับเมื่อโรยงาลงไปแล้วเนี่ยน้ำกะทินั้นก็จะมีความหอมงา งาคั่วธรรมดาก็จะไม่หอมเท่าที่ควรแต่เมื่อจะหอมก็ต่อเมื่อเราเอางานั้นไปบุบคำว่าบุบก็คือการตำย้ำๆเบาๆเพื่อให้งานั้นแตกน้ำมันออกมาแล้วความหอมก็จะคลุกเคล้าอยู่ในน้ำกะทิของเรานะครับก็เป็นการเสร็จสิ้น ขั้นตอนการทำบัวลอยญวนแล้วก็มีการโรยด้วยงาเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ